อ่ะรบกวนหน่อยนะคุณพี่ เคสนี้นะเพื่อนๆนะ นะครับ เอฟ ซี เรานะครับมาซื้อ Civic Dimension ตัวนี้เป็น อาร์ เอ็กซ์ แท้นะนะครับก็เลยสัญญาว่าจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้มา ของ Honda เลยนะ อันนี้คือ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องใสๆนี่มันช่าง ฟินจริงๆนะเพื่อนๆนะ เคสนี้นะครับผมเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเกียร์นะครับแล้วเราก็เสริม coolant ให้ด้วยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ใหม่เนี่ยให้ด้วยนะครับแล้วก็โอนภาษีต่อทะเบียนให้ด้วยนะครับทุกอย่างทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ประกันภัยด้วยนะประกันภัยเป็นสองบวกนะครับ เคสนี้มีอะไรนะอ๋อมีล้อยางอีกใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เดี๋ยวเอาใหม่นะเรามีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ summer coolant
ครับผม
นะครับแล้วก็
แม็กใหม่ยางใหม่
แม็กใหม่ยางใหม่แล้วก็แบตเตอรี่ใหม่ด้วย อือ อย่างคุ้มอะล้อเดิมนะครับ คุณพี่ก็ไม่ชอบนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นล้อสิบเจ็ดให้ด้วยนะครับ ซี อี ยี่สิบแปดนะครับเดี๋ยวจะดูยางใหม่ให้แกด้วยนะครับเพื่อนๆนะ บอกเลยว่าซื้อที่นี่นะ รถแดกแจกแถมโหนี่คือทีเด็ดเลยฮะ แน่นอนจริงเพื่อนๆนะ จะบอกว่าของทุกอย่างถ้าเรามียี่ห้อนะครับแล้วเราก็ทำตามสเปคเขาอะนะครับ มันจะไม่ค่อยมีปัญหาเพื่อนๆนะครับถ้ามันเกียร์เนี่ยเราก็เป็นของศูนย์บริการเลยนะฮะของ Honda คูแดยังใช้ของ Honda เลยครับเพื่อนๆ ตัวนี้ อาร์ เอ็กซ์ แท้นะ จัดให้มันเนียนๆหน่อย อ่าน้ำมันเกียร์นะครับรายการสุดท้าย ใหม่เอี่ยม น้ำมันเกียร์คือต้องยกรถขึ้นถูกไหมฮะแล้วก็ทำด้านล่างนะ อ่าโอเคเพื่อนๆนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเจอที่ร้านนะแป๊บๆ ไปทำอะไรมาเนี่ยไปเข็นล้อมาพี่ดูล้อนิดนึง
เวล
ตกลงเป็นเวลนะ นะครับสปูลก็บอกว่าไม่โดนใจ สิบเจ็ดลายมาด้าก็บอกว่าไม่ work ไม่จ้าบเท่าไหร่นะครับนี่ตอนแรกจะเป็นชุดนี้ให้อีกนะครับหนึ่งสองสามสี่ชุดนะฮะไม่มีปัญหาครับเพื่อ เอฟ ซี ฮะ นะครับเราก็เปลี่ยนล้อแล้วก็ยางใหม่ด้วยเพื่อนๆใจสุดๆฮะก่อนหน้านี้ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ไปแล้วนะแล้วก็แบตเตอรี่ใหม่นะครับแล้วก็ summer coolant ด้วย นะครับนี่ฮะยางใหม่อีก ครับสี่เส้น ยางแหลมมาไปปีแล้วค่ะตัวแรกสวยถูกใจคุ้มสุดๆแวบๆมาดูซิว่า ขึ้นยางไปถึงไหนกันแล้ว ขึ้นไปสองแล้วเพื่อนๆนะเอ ใหม่เอี่ยมเรียบกิ๊บกิ๊บ เป๊ะๆโอเคทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย โอ้โห สาม เค แบตเตอรี่ ขอฟังเสียงสักหน่อยได้ไหม อือหือไม่มีเสียงนี้นอนไม่หลับ แรงดีไม่มีย้วยยาบนะครับขอดูนิดนึงฮะ นี่ครับเปลี่ยนแบตเตอรี่เรียบร้อยคันนี้บอกเลยว่า เรานี่ถล่มทลายมากนะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะนะครับ
เออเรารวยถล่มทลาย
ครับผม summer coolant นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ใหม่นะครับแล้วก็ช่วงล่างผ้าเบรกนะครับเปลี่ยนล้อแม็กไม่ว่าเปลี่ยนยางใหม่ให้ด้วยเพื่อนๆ นะครับยางใหม่แบบถ่วงล้อ แกะห่อกระดาษให้อีกยังไม่จบฮะ โอนทะเบียนนะครับภาษีพรบให้ฟรี ติดตั้งกล้องอีกครับกล้องหน้ากล้องหลังอีกครับ โอ้โหธรรมดาที่ไหนครับเพื่อนๆนะครับแล้วนี่อะไรครับเนี่ย หมูกระทะ โอ้โหเพื่อนๆมาเดี๋ยววันนี้หมูกระทะกันดีกว่านะครับนี่ครับผมพี่เขาหิวนะ สั่งหมูกระทะมาให้ด้วยแม่ ผมพี่บอกว่าบริการทุกระดับประทับใจนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จเรียบร้อยจะเป็นยังไงบ้างนะ นี่คุณเป็นใครครับเนี่ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดี
มาให้กำลังใจพี่นิวฮะ
หน้าตาจริงจังจัดเลย
เป็นไง
หิวเลยไงฮะครับผม จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับกับ Honda อาร์ เอ็กซ์ แท้ของเรานะเพื่อนๆนะ ปีศูนย์หกนะฮะ เปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ สี่เส้น ถ่วงล้อให้ด้วยน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ summer coolant แบตเตอรี่ใหม่โอนเปลี่ยนทะเบียนพรบภาษี ทำให้หมดเกลี้ยงเลยครับที่รักโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะฮะใช้เรื่องมีความสุขครับผมนะครับแล้วก็ไม่ลืมน้ำมันเต็มถังเพื่อนๆวันนี้ก็ดึกกันไปนิดนึงนะฮะ ขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กันดึกดื่นเลยวันนี้นะครับน้ำมันเต็มถังพักผ่อนครับเดี๋ยวเจอกันขอบคุณมากนะ ขอบคุณนะครับเอ้ย ไม่ใครคุยด้วย แวบ
เจอกันอีกเช่นเคยนะ บอกเลยว่าจัดเต็มในเรื่องของแถมไม่ว่าจะเป็นล้อแม็ก ยางใหม่ แล้วก็น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ summer coolant แล้วก็เช็คฟรีอีกยี่สิบสี่รายการนะ คันนี้บอกเลยว่าของแถมนี่จุกๆเลย ส่งลูกค้ากลับบ้านกันครับผม เดี๋ยวเราไปส่งพร้อมกันว่าลูกค้า ขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัย แล้วก็ใช้รถอย่างมีความสุขครับ เรียบร้อยสวยๆเลยนะคันนี้ เช็คฟรีทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยี่สิบสี่รายการเปลี่ยนถ่ายของเหลวย้ำกันอีกรอบนะครับ ของเหลวทุกอย่างเนี่ยฟรีหมดยันกระทั่งน้ำมันรถเลยนะ แล้วก็มีเช็คยี่สิบสี่รายการเบื้องต้นทุกๆอย่างไม่ว่าช่วงล่างผ้าเบรกโช้คอัพทุกอย่างเราเซ็ตให้ใหม่หมด แล้วก็ เดินทางไกลก็ไม่ลืม summer coolant ใหม่ตรงรุ่นทุกเฉดสีทุกยี่ห้อนะครับผม ก็ขอให้ลูกค้าเดินทางปลอดภัยนะครับผมใช้รถอย่างมีความสุข มีอะไรก็โทรหากันได้เสมอนะครับผม หลังการขายนี่เจอพี่ๆอยู่ตลอดแน่นอนครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ พี พี Auto Car หน่อยนะครับ จะได้หารถดีๆ สวยๆ แบบนี้มาให้เลือกชมอีกมากมายนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ